แม่มันเหียนแม่มันตอนน้อยๆไม่น่ารัก
นี่น่ารักเลย
ต้องไก่เสา
ตอนนั้นก็น่ารัก
เขียนว่ายืนไป
พี่แอร์สวัสดี
สวัสดีครับ
เป็นไรเราก็ฉีดยาคุมมันตัว
ไหนอย่าพูด
ย่าหายมาแทนเดี๋ยวรู้มันหรอ
เนี่ยโอ้ยอย่าดิ
ย่าติดออเดอร์
ทีมแก้ว่าเดี๋ยวห้องน้ำนี่สวน
มีกงให้มันหน่อยนึง
ทำ
ไปซื้อกงเอาก็ได้แล้ว
นี่ห้องน้ำข้างหลัง
ตัวนั้นก็น่ารัก
แต่
มันน่ารักอย่างนี้แหละสามตัวอีกตัวนึงก็
แต่ว่าใหญ่ขึ้นจะน่ารัก
ใหญ่ขึ้นก็จะเป็นกงเลงกงเลงที่นี่
ก็อยู่นี่แหละ
นี่พูดตามหาเอง
นี่ไหม
เอามาแล้ว
นั่นใหม่
พี่แอร์เขาเอาพริกลงมายัง
เออเดี๋ยวพุ่มบอกว่าให้แม่แวะไปหาดา
เดี๋ยวตัวนี้นอนเว้ย
อยากให้ฐาน
ไปหานอนหานอนอย่าหา
หมาฉันก็เท่านี้แหละ
อืม
แต่ว่าของฉันมันหย่านมจะเด็กหน่อยมันกินหน่อย
อันนี้มันยังกินนมอยู่ใช่ไหมเนี่ย
หลังปีใหม่แต่พอดีช่วงนี้ก็ฝนช่วงนี้มันฝน
กินเลยกินเลย
หยาพี่
อันนี้แขกมาร่วมงาน แขกมาร่วมงานทำอะไรเนี่ยฮะโอ้ยมันอยู่ดีเถอะเว้ยอยู่ดีเถอะเว้ย
ให้รางวัลที่หนึ่ง
บ้านลูกสาวจ้าโอ้จะลงห้องก็ลกๆนิดนึงเด้อญาติพี่น้องมาหลายคน อันนี้อีกห้องหนึ่งนี่ห้องครัว ห้องครัวก็ของกินเต็มโต๊ะเลย ก็จะเป็นด้านหลังบ้าน หลังบ้าน อันนี้ก็จะอีกห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ทั้งหมดมี3ห้องนอน ห้องนอนก็จะรกๆหน่อยนึงเด้อ เพราะว่าเมื่อคืนพากันมานอน อันนี้ห้องน้ำห้องแรก ห้องข้างนอกรับแขก มีแขกด้วย อันนี้ห้องนอนใหญ่ ห้องนอนใหญ่ มีห้องน้ำในตัว